สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สวยงาม ภายใต้สังคมแบบพหุวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันเยาวชนคนรุ่นใหม่หันมาสนใจรวมกลุ่มกัน แล้วก็ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์กันมากยิ่งขึ้น โดยพวกเขานั้นจะชักชวนเพื่อนๆ และคนในชุมชนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆ ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มเยาวชน ที่ชื่อว่ากลุ่มยังยิ้ม อยู่ในอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะคะ โดยพวกเขามีผลงานในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และแน่นอนว่าพวกเขานั้นจะต้องมีเรื่องราวดีๆ มาบอกพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
อันดับแรกนะเราต้องดูว่าเราถนัดนิ้วไหน
ยังยิ้มชื่อนี้ดูเหมือนจะเป็นความจงใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้ ที่พวกเขาอยากจะสื่อสารให้คนภายนอกรู้ว่า คนที่นี่ยังมีความสุขดีกับธรรมชาติที่พวกเขาคุ้นเคยครับ
ชื่อนี้เนี่ยคิดเองภายในระยะเวลาวันเดียวนะครับ จริงๆแล้วเราที่ผ่านมาในเวลาเราเดินทางไปไหนใช่ไหมครับคำถาม ยอดฮิตเลยเขาถามว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นพื้นที่ ที่เกิดเหตุการณ์นะแต่ว่าเรากำลังจะสื่อให้เขารู้ว่า มันไม่ได้ทุกพื้นที่หรอกอะไรเงี้ยมันเป็นพื้นที่ที่นี่ก็เป็นพื้นที่ ธรรมชาติพื้นที่สีเขียวดีๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องเรียนธรรมชาติเราก็ได้ก่อตั้งกลุ่มเล็กๆอันดับแรกเมื่อกี้มันเป็นกลุ่มหนุ่มสาวเยาวชนทั้งหมดเลย 7-8 คนเยาวชนก็แปลว่าหนุ่มสาวใช่ไหมหนุ่มสาวเยาวชน แล้วก็ยิ้มเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความสุขความ happy อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะได้บ่งบอกว่าเด็กที่นี่มันไม่มีปัญหาอะไรมันอยู่ได้ มีความสุขดีอะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อกลุ่มยังยิ้มไปเลย แล้วก็อีกในความหมายหนึ่งคือ เรายังคงอยู่ได้ยิ้มได้อยู่อะไรเงี้ย
ความสุขในอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสที่กลุ่มยังยิ้มเลือกนำมาเป็นแรงขับเคลื่อนนั่นก็คือ ความสุขที่พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจที่อำเภอแว้งเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าที่ได้ชื่อว่าเป็นอเมซอนแห่งอาเซียน นั่นก็คือป่าฮาลาบาลานั่นเองครับ
พวกเราก็มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วฮะพี่มาแบบตามประสานะตามประสาหนุ่มสาววัยรุ่นอย่างมาเล่นน้ำตกเสร็จแล้วก็กลับบ้านแค่นี้ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีองค์ความรู้ สำหรับเราแม้กระทั่งเรื่องนกเงือกเราก็ไม่รู้เรื่องเลยสมัยก่อนนะแล้วก็ศึกษาว่าเอ๊ะทำไมแล้วนกเงือกมันอยู่ที่นี่แล้วไงต่ออะไรเงี้ย พอเราศึกษาไปนานๆเราก็ค้นพบว่าอ๋อนกเงือกมันสอน เรื่องอะไรให้เราเยอะมากเลยสอนเรื่องการแบ่งปันการ ความขยันหมั่นเพียรอดทนต่างๆเงี้ยสอนความรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่านี่คือคำตอบที่เรา ได้มาแล้วก็สามารถไปต่อยอดกับเด็กรุ่นใหม่ได้ต่อไปจริงๆกลุ่มยังยิ้มเนี่ยก่อตั้งมาประมาณ ตั้งแต่ปี 2556 อย่างเป็นทางการเหตุผลในการตั้งกลุ่มนี้ก็จริงๆเราเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วเนาะแล้วก็เรามีความคิดว่ามันมีเขาเรียกมันมีต้นทุนหลากหลายเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องธรรมชาติอย่างเงี้ย ป่าฮาลาบาลาก็เป็นป่าที่ ป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะผืนป่าแห่งนี้น่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ เด็กในพื้นที่เราและก็ ทุกๆที่ด้วยเป็นผู้ช่วย ให้ความหมายธรรมชาติอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าเด็กเข้ามาในธรรมชาติแล้วเนี่ย จะไม่มีคนนำมาหรือว่าไม่มีคน ถ่ายทอดสื่อความหมายให้มันก็ อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราขอเป็นทำหน้าที่ส่วนนี้
และนี่ก็คือแนวคิดของนายนูราฮิซามบินมามุ หรือว่าซัมนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นประธานกลุ่มยังยิ้ม ซึ่งเยาวชนในโลกออนไลน์จะรู้จักเขาในชื่อว่าแบซัมนั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2556 เขาได้ก่อตั้งกลุ่มยังยิ้ม ด้วยจำนวนสมาชิกที่มีไม่ถึง 10 คนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมีเยาวชนมากมาย ที่มาขอสมัครเข้าร่วมเป็นกลุ่มสมาชิก เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีเครือข่าย แล้วก็มีอิทธิพลทางความคิดกับเด็กๆที่นั่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยพวกเขาจะมีอะไรที่ทำให้เด็กๆชอบ เราตามไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สำหรับกลุ่มยังยิ้มการเข้ามาเป็นสมาชิกนั้นอาจไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงแค่แสดงความตั้งใจที่จะมาทำงานอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างจริงจัง ทุกคนก็จะได้รับโอกาสในการทำงาน พร้อมๆกับเรียนรู้เรื่องราวของธรรมชาติไปด้วย น่าสนใจที่เยาวชนจำนวนมากซึ่งอยู่ในวัยเรียน และพวกเขาต้องการค้นหาตัวตนของตนเอง จึงขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มยังยิ้ม ทั้งที่ไม่มีค่าตอบแทนใด ๆ เลยครับ
มันเป็นการที่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้เป็น อะไรมันไม่ได้เป็นระบบที่แบบทางการอะไรแต่ว่ามีความสบายใจสนุกสนานทุกอย่าง คือการลักษณะการที่จะอยู่ที่กลุ่มคือแล้วแต่เราว่างคือถ้าเรามีงานอื่นก็ทำงานอื่นก่อนก็ได้ถ้าว่างก็มาเที่ยวแบบไม่มีอะไรทำอย่างนี้ก็ค่อยมาแวะก่อนก็ได้ส่วนผมจบจากมัธยมก็ไปต่อการบัญชีก็สามารถจะกลับมาเป็นนักบัญชีขององค์กรได้จะมีผู้บริหารองค์กรจะมีบัญชีจะได้ครบทุกอย่างในองค์กรนะครับคือจริงๆบ้านเรามีครบทุกอย่าง มีติดทะเลมีภูเขา มีหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็ชีวิตไม่มีการเอะอะไม่มีรถติดไม่มีทุกอย่างเราภูมิใจที่หมู่บ้านเรามีภูเขาเป็นแหล่งต้นน้ำต้นน้ำของเราที่สร้างน้ำให้คนที่อยู่ที่อื่นสามารถใช้น้ำของเราได้เราภูมิใจตรงนี้แหละครับ
ก็คือผมเหมือนว่า ได้ค้นหาตัวเองว่าชอบอะไร ก่อนหน้านี้ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร คือเล่นดนตรีก็แค่ความเพลิดเพลินความสนุก ถามว่าชอบไหมก็ไม่ค่อยชอบ แต่พอได้มาอยู่กับแบซัมแล้วแบบ รู้สึกว่า มันใช่จุดนี้มันคือใช่มันเหมาะกับเรามากมัน คือมัน happy เมื่อได้อยู่กับธรรมชาติแล้วมันทำให้เรารู้สึก happy แล้วก็แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็แค่เราพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่มันไม่ใช่ห้องเรียน เรียนรู้ในสิ่ง ที่มันเป็นโลก โลกมันกลมมันไม่มีมุม เราเรียนได้ทุกที่ คือจากที่ว่าเราต้องเรียนแค่ห้องสี่เหลี่ยม แต่เนี่ยเราต้องเรียนในห้องที่ไม่มีมุม ว่าที่ไหนมันคือมุมเรายังไม่รู้เลยทำให้เราแบบมันทำให้ผมค้นพบตัวเองว่า ที่ตอบโจทย์ผมก็คือ ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ที่คิดไว้เนี่ยก็คือตอนนี้ผมหยุดเรียนมา2 ปีแล้ว แต่คิดไว้ว่า กะว่าจะเข้าสมัครเรียนต่อ เข้าไปในคณะของ เกี่ยวกับธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ จะเรียนก็คือจะเรียนต่อแล้วก็เข้าคณะนี้จบไปก็ จะพยายามทำความรู้จักกับป่าให้มากกว่านี้ครับ
คุณผู้ชมคะ เด็กๆทุกคนรวมถึงผู้ใหญ่เราต่างชื่นชอบธรรมชาตินะคะ แต่เรามักจะขาดความรู้ความเข้าใจในการเชื่อมโยงกัน ระหว่างป่าไม้ สัตว์ป่า แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆ ว่ามีความเกื้อกูลกันอย่างไร จึงทำให้หลายคนค่ะ ได้แต่ชื่นชมความงามของธรรมชาติแค่เพียงเปลือกนอกเท่านั้น แต่สำหรับกลุ่มยังยิ้มเองค่ะ เขาได้นำข้อมูลความรู้ทางวิชาการ ตลอดจนวิธีการปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติของคนและสัตว์ มาถ่ายทอดให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ โดยได้มีการมุ่งเน้นกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมและซึมซับจากการเข้าป่าจริงๆค่ะ ในช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของน้องๆในค่ายเยาวชนอนุรักษ์นกและธรรมชาติ ซึ่งเขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะจะมีความน่าสนใจขนาดไหนพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะสำหรับค่ายเยาวชนอนุรักษ์นกและธรรมชาติ ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มยังยิ้มนั้น ได้รับความสนใจจากเยาวชนทั้งในพื้นที่อำเภอแว้งอำเภออื่นๆ รวมถึงผู้คนจากในจังหวัดปัตตานีแล้วก็ยะลาได้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมกันประมาณ 20 คนนะคะ โดยแต่ละคนนั้นจะต้องผ่านกระบวนการสัมภาษณ์ เพื่อคัดเลือกเฉพาะผู้ที่สนใจที่ต้องการจะศึกษาธรรมชาติจริงๆค่ะ ซึ่งพวกเขาได้ให้เหตุผลนะคะว่าการเข้าป่าศึกษาธรรมชาตินั้นไม่ใช่กิจกรรมสำหรับเด็กๆที่จะเข้าไปท่องเที่ยวในป่าเพื่อความบันเทิงค่ะ แต่ทุกกิจกรรมเป็นกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ จึงจำเป็นที่จะต้องให้โอกาสเฉพาะผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่เข้าใจกฎกติกาของธรรมชาติเช่นเดียวกันเท่านั้นค่ะ
ที่เราจัดค่ายทุกครั้งเนี่ย 4-5 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีการคัดเลือกนะฮะ ในระดับหนึ่งนะอย่างน้อยก็เขาก็เคยผ่านค่ายเรียนรู้ธรรมชาติมาบ้างแล้ว ใช่ไหมครับก็เราก็มีโจทย์ของเราว่า เคยร่วมกิจกรรมที่ไหนแล้วบ้างอะไรเงี้ยก็เราก็คิดว่า ในจำนวนที่เราต้องการกลุ่มนี้เนี่ย 30-40 คนจะต้องแบบ มีพื้นฐานมาบ้างแล้วผลที่ได้รับจากการที่เราคัดเลือก เด็กกลุ่มนี้มาเนี่ยซึ่งคิดว่ามันจะส่งผลแบบ หนึ่งคือเขารับเร็ว สองคือเขาสามารถไปถ่ายทอดต่อได้ ซึ่งจริงๆแล้วในการศึกษาธรรมชาติเราไม่ควรปิดกั้นองค์ความรู้ที่เราถ่ายทอดไปมันอาจจะสูญเปล่าก็ได้อะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า เราอาจจะต้องมีการคัดกรองมาบ้างระดับหนึ่งแล้วก็องค์ความรู้ที่เราถ่ายทอดไปมันจะได้ไม่สูญเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีชุดความรู้ที่เราให้ไปเนี่ยบางทีเด็ก เล็กๆเกินไปเนี่ยมันจะตีความไม่ได้อย่างเช่นนักสืบสายน้ำเนี่ยเราจะสื่อสารเรื่องหลักวิทยาศาสตร์อะไรบ้างบางประการเด็กก็ไม่สามารถ รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องแยกกลุ่มเฉพาะ จริงๆมันไม่ใช่จริงๆสัตว์มันก็มีสิทธิ์ที่ จะมีชีวิตเหมือนพวกเราเหมือนกัน
ในพื้นที่อำเภอแว้งภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาแห่งนี้ เอื้อต่อการดูนกของน้องๆที่เป็นนักอนุรักษ์มือใหม่เป็นอย่างมากครับ เพราะเพียงแค่เดินไปตามถนนสำรวจธรรมชาติอย่างเงียบๆ จะพบว่านอกจากนกที่มีมากมายหลายชนิดให้ได้สำรวจแล้ว ยังมีสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ ที่แวะเวียนมาให้ได้ชมกันอีกด้วย แม้จะเป็นทริปสั้นๆของเด็กๆ แต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ
มันใหญ่แต่ไม่สามารถเจาะต้นไม้ได้ต้องอาศัยพวกสัตว์อื่นมาช่วยทำรังให้อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนกที่ก้าวร้าว กิจกรรมดูนกนะกิจกรรมดูนกนี่มันเป็นกิจกรรมหลักของพวกเรา ของในแต่ละปีอยู่แล้วใช่ไหมครับปีหนึ่งจัด2ครั้งแต่ว่ามันติดโควิด -19 นะฮะก็ต้องขยับมาจัดในช่วงนี้เพราะมันคลี่คลายลงไปบ้างแล้วแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ถ้าตามแผนเดิมเนี่ยเราจะจัดอีกทีหนึ่งประมาณเดือนตุลาคมนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้มีความรู้สึกว่าการมาฮาลาบาลาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามาแค่เล่นน้ำตกเสร็จแล้วก็กลับบ้านเหมือนที่เราเคยคุ้นตั้งแต่เด็กนะแต่มันยังมีอีกหลายเรื่องที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยเพราะว่าการเข้ามาศึกษาในธรรมชาติเนี่ยต้องใช้ใจเราเปิดให้กว้างนะครับไม่ใช่ว่า แค่ความเย็นความสดชื่นอย่างเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราได้แค่อะไรนะเขาเรียก ได้แค่คำเท่ๆอันนั้นนะ ห้องเรียน ไม่มีกำแพงห้องเรียนสีเขียวห้องเรียน ธรรมชาติ จริงๆมันคืออะไรยังไงแล้วก็พาเด็กมานี่คือห้องเรียนธรรมชาติคืออย่างนี้ คืออย่างผมเองก็ไม่สามารถ เฉลยกับเด็กบอกเด็กบท ไม่ได้ ต้องเด็กไปสัมผัสเอง ต้องไปจับเองต้องไปแตะต้องเองสัมผัสสังเกตใช่ไหมครับเด็กจะต้องรู้เพราะว่าเราชินกับคำว่าอะไรนะถ้าเขาถามว่าใบไม้มีสีอะไรโอ้ยใบไม้เขียวขจีอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่สีเขียวจริงๆพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมนี้ด้วยซึ่งพอเด็กจะมาเรียนรู้ที่ในสถานที่จริงเด็กจะพบว่าใบไม้ไม่ใช่มีแค่สีเขียวอย่างเดียวมีสีแดงสีเหลืองสีทองก็มีอะไรอย่างเงี้ยสีน้ำเงินเด็กก็จะต้องมาสัมผัสเองใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะตอบเด็กได้ทุกเรื่อง อย่างเรื่องนกเงือกก็เหมือนกัน ต้องให้เด็กมาเห็นเองนะ เป็นไงบ้างจากที่ เคยมีกิจกรรมดูนกกับอาจารย์เกื้อไหม คือง่ายๆคือพวกเรามาสำรวจอะไรเขาเรียกอะไรสำรวจสุขภาพของป่า โดยการที่เอานกเนี่ยมาเป็นตัวดัชนีเป็นดัชนีตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าว่าถ้านกนี้อยู่แสดงว่าป่านี่มันยังสมบูรณ์อยู่อะไรเงี้ย
กิจกรรมการดูนกได้สิ้นสุดลงไปในช่วงเช้า ตอนบ่ายเด็กๆจะต้องมานั่งจับกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตนเองได้สังเกตพบในธรรมชาติ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่นก แต่ยังมีสัตว์อื่นๆ และพืชพันธุ์ที่พวกเขาสนใจมาคุยกับเพื่อนๆอีกด้วยครับ นอกจากนี้ในผืนป่าฮาลาบาลา ซึ่งมีความสำคัญต่อการเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายสำคัญสำคัญในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมนักสืบสายน้ำเพื่อเรียนรู้ว่าสายน้ำนั้นเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด มากกว่าที่พวกเขามองเห็นด้วยสายตาครับ
องค์ความรู้เรื่องนักสืบสายน้ำใช่ไหมครับ นี่วัตถุประสงค์ที่จะพาเด็กไปที่ต้นน้ำข้างบนเนี่ยเพื่อจะให้เขาดูว่าจริงๆแล้วน้ำที่เราดื่มจากขวดจากก๊อกน้ำที่บ้านเนี่ย ต้นตอของมันจริงๆมันคือตรงนี้ใช่ไหมครับ อย่างฮาลาบาลาเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสามสาย คนทั้ง3จังหวัดกินน้ำมาจากที่นี่หมดเลยเราในฐานะผู้บริโภคในฐานะที่คนใช้ทรัพยากร ต้องรู้ว่าต้นกำเนิดของสิ่งที่เรา ใช้อุปโภคบริโภคทุกวันมาจากไหนกันแน่นะมันเป็นยังไงและถ้ามันพังแล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับเราจะพาเด็กไปเรียนรู้เรื่องนักสืบสายน้ำเพราะอะไร ทำไมถึงเราไม่เห็นด้วยกับการสร้างฝายนี่เดี๋ยวจะพาเด็กไปเรียนรู้จริงเพราะในการสร้างฝายแต่ละครั้งเนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรบ้างอย่างเงี้ยสัตว์น้ำจืดสัตว์เล็กๆที่อยู่ใต้น้ำมันยังมีอีกหลายร้อยชีวิต ที่มันก็ต้องการชีวิตเหมือนพวกเราเช่นเดียวกันถูกไหมครับในการสร้างฝายแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ศึกษาผลกระทบตามหลังมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งที่มีตัวอย่างนะแต่คุณจะสร้างก็ได้แต่ก็ต้องศึกษาก่อนว่าสมควรยังไงสร้างแล้วต้องสร้างยังไงในพื้นที่แบบไหนที่ควรสร้างพื้นที่แบบไหนที่ไม่ควรสร้างอะไรเด็กก็จะ ได้มีชุดความรู้ของตัวเองที่ เพื่อที่จะไปเปรียบเทียบกับ ชุดความรู้ของผู้ใหญ่สมัยก่อน
ชวนการอภิปรายในความหมายของความสำคัญของน้ำนะครับ ว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับพวกเรายังไง นะ
ก็เราก็จะค้นอะไรแบบว่าอะไรที่เราไม่เคยรู้คือเราก็จะอยากได้รู้ว่า มันเป็นชนิดไหนแล้วก็เป็นสายพันธุ์ไหนค่ะ เช่นตัวเนี้ยเขาไม่อาศัยอยู่ในมาบกนะคะ แล้วก็อยู่ในน้ำตกอะไรแบบนี้ในน้ำอะอะไรที่เราแบบไม่เคยเรียนรู้แล้วก็มาอยู่นี้ก็ได้รู้มากมาย ก็ชอบทั้งสองนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยชอบน้ำตกเพราะว่า กลัวสิ่งที่แบบ มันบางสิ่งก็คือกลัวใช่ไหมในน้ำตกอะแต่ก็สนุกค่ะ
ป่าต้นน้ำถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญอย่างหนึ่ง ของระบบนิเวศแต่เพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนถ้าบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เป็นตัวดัชนีแห่ง ของความอุดมสมบูรณ์ได้มันวัดกันได้เพราะว่าแมลงชนิดนี้ถ้าเกิดการมีการก่อสร้างของมนุษย์เนี่ยจะไม่มีแมลงชนิดนี้อยู่ คือแบบเรามาคือเหนื่อยแต่ว่าพอมาเรียนรู้แบบนี้เราก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยครับ มีความภูมิใจแบบดีใจเราได้มีโอกาสที่ว่าเข้ามาเรียนรู้สถานที่แห่งนี้เพราะว่าหลายคนที่ว่าไม่มีโอกาสที่ว่าจะ มาศึกษาในที่นี้ครับ
ก็จะชวนให้มาเพราะว่าเหมือนเรามาครั้งเนี้ย คุ้มมากๆเลยค่ะใช่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ที่ เหมือนได้เรียนรู้ ความรู้ที่ไม่มีในห้องเรียนก็เรามาศึกษาที่นี่ได้ซึ่งพี่ๆก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ
ในทุกๆ ครั้งหลังทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆ จะได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมถึงสรุปความรู้ร่วมกันค่ะ ซึ่งจะมีแบซัมของน้องๆ คอยสังเกตการณ์แล้วก็ร่วมนั่งพูดคุยเพื่อตกผลึกทางความคิดร่วมกับน้องๆ ด้วยนะคะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสบายๆ แล้วก็เป็นกันเอง สิ่งเหล่านี้แหละค่ะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มยังยิ้มเป็นกลุ่มที่มีความโดดเด่น ในเรื่องของการต่อยอดทางความคิด เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในกลุ่มเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ทางรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขของเราได้ติดตามการทำงานของกลุ่มยังยิ้ม จะเห็นได้ว่าพวกเขานั้นมีการเตรียมการที่ดีอย่างมากเลยค่ะ โดยพวกเขามีการประชุม วางแผน แล้วก็สำรวจสถานที่ที่จะไปเอาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นอกจากนั้นพวกเขาทุกคนยังสามารถให้ข้อมูลรวมถึงอธิบายหลักวิชาการ ผสมผสานกับประสบการณ์นับครั้งไม่ถ้วนที่พวกเขาได้เดินทางไปก่อนหน้านี้ ซึ่งดูเหมือนว่าจะสวนทางกับประสบการณ์ของน้องๆสมาชิกบางคนที่อยู่ในวัยเรียนค่ะ เรียกได้ว่าการทำงานของกลุ่มยังยิ้มนั้น สอนบทเรียนชีวิตให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยแหละค่ะ
การที่เด็กวัยรุ่นมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก อาจจะสร้างความคลางแคลงใจให้กับผู้ที่พบเห็น แต่สำหรับคนในพื้นที่อำเภอแว้งรู้ดีว่า กลุ่มยังยิ้มเป็นเยาวชนที่ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ที่เกิดขึ้นมาจากเจตนารมณ์ที่ดีของเยาวชน เวลาผ่านไปเข้าสู่ปีที่ 8 ได้พิสูจน์ทุกอุดมการณ์และความมุ่งมั่นที่จะช่วยชาวอำเภอแว้ง ดูแลผืนป่าฮาลาบาลาอย่างจริงใจครับ
ชาวบ้านที่เขาแบบไม่ค่อยได้อยู่ใน สถานการณ์จริงๆของพวกเราเขาจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ การทำกิจกรรมที่ไร้สาระมากที่ไปอยู่ในป่าแค่ไปอยู่ในป่าแค่เรียนรู้ว่าป่ามันเป็นยังไงทั้งที่ป่าหลังบ้านมันก็มีนะถ้าจะเรียนรู้อะแต่อันที่จริงแล้วมันแตกต่างป่าหลังบ้านมันก็คือ มันไม่ใช่ป่ามันคือต้นไม้เล็กๆที่คนปลูกขึ้นมาแต่ที่นี่คือป่าที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ คือมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วป่าที่นี่มันมีอะไรมันมีทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กมีทั้งลำธารมีทั้งน้ำมีทั้งน้ำตกมีทั้งสัตว์หลายๆชนิดที่เราอาจพบเห็นได้ ก็คือมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วครับ
คือถ้าจะให้เขารู้ว่าเราทำอะไรต้องให้เขามาอยู่กับเรานะครับถ้าเราแค่บอกเขาแค่จะได้แค่ฟังแล้วก็ไม่คิดตามแต่ว่าถ้าให้เขาอยู่กับเราแล้วเขาจะมองเห็นด้วยสายตาของเขาและสัมผัสได้นะครับว่าเราทำอะไรของเราเราทำได้แค่ไหนความสามารถของเราขนาดไหนคือขั้นตอนที่เราทำคือเพื่อเล็กอย่างแรกคือต้องได้ความรู้อย่างที่สองมันจะไม่น่าเบื่อต้องสนุกสนานสำหรับเด็กและก็เรียนรู้ได้ง่าย อย่างเช่นเราจะทำกิจกรรมอย่างหนึ่งคือหน้าต่างใบไม้ใบไม้ไม่ได้มีแค่สีเขียวที่เราวาด ส่วนมากเด็กๆก็จะวาดแค่สีเขียวแต่จริงๆอ่ะใบไม้มีทั้งสีส้มสีแดงสีเขียวสีน้ำตาลสีม่วง มีหลากหลายสีมากมันคือสีสันของธรรมชาตินะครับจุดสำคัญคือเรามีพื้นที่ที่สามารถศึกษาได้ตลอดและก็เป้าหมายของเราที่จะให้เด็กและก็ความสุขของเราที่สามารถอยู่กับธรรมชาติได้นะครับ ถ้าเราทำไปแบบไม่มีความสุขเราก็ทำแป๊บเดียวก็หมดเป้าหมายถ้าเรามีความเป้าหมายเราเป้าหมายเราชัดเจนเราก็สามารถทำได้ตลอดตลอดตลอด
คุณผู้ชมครับ กลุ่มเยาวชนยังยิ้ม แม้ว่าพวกเขาจะเกิดและเติบโตในดินแดนที่ห่างไกลจากความเจริญทางด้านวัตถุ แต่เด็กๆทุกคนกลับค้นพบได้ตั้งแต่พวกเขาเพิ่งจะอยู่ในวัยหนุ่มสาว ความเจริญทางเศรษฐกิจไม่ใช่ความสุขที่พวกเขาค้นหา และมองเห็นว่าพวกเขาโชคดีกว่าคนอื่นๆ ที่ได้อยู่อาศัยบนผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของป่าฮาลาบาลาแห่งนี้ครับ
เวลาเราสังเกตอะไรธรรมชาติมันสอนเราเยอะมาก อย่างเช่นเราไปดูพฤติกรรมนกเงือกอย่างเงี้ย ก็เยอะมากเลย สมมุติว่าผมเจอโพรงรังนกเงือกโพรงหนึ่งใช่ไหมครับอยู่ต้นไม้ใหญ่ แล้วเวลาเราจะมาถ่ายนกเงือกเนี่ยจะต้องทำซุ้มบังไพรเนาะ แล้วก็ระยะห่างในการทำซุ้มบังไพรที่นกอนุญาตให้เราถ่ายได้มันก็มีข้อจำกัดให้มันกี่เมตรกี่เมตรอะไรก็ว่าไป ถ้าเราเข้าใกล้เกินไปมันก็จะตื่นกลัวเราเองก็ต้องรู้ต้องสะกดว่าจุดนี้เป็นจุดที่นกอนุญาตให้เราถ่ายได้แล้วก็ต้องทำซุ้มบังไพรที่นั่น นี่เขากำลัง หมายความว่าเขาบ่งบอกว่าระหว่างสัตว์กับมนุษย์น่าจะต้องมี ระยะห่างถึงกันใช่ไหมต้องเว้นระยะให้พอดีซึ่งเรื่องราวพวกนี้เราได้บทเรียนเยอะมากเลย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนกเงือก นกเงือกสอนความรักมากเยอะมากเลยความขยันอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาก็ออกไปหาอาหารให้ลูกเมียแล้วใช่ไหมครับ อดทนมากต้องมาดูเองต้องมาศึกษาเองนกเงือกสอนอะไรเราบ้างอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในสังคมปัจจุบันที่เขา ทะเลาะเบาะแว้งกันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเพราะมันขาดความรักนะฮะผมคิดว่า ถ้าเราเรียนรู้เรื่องนกเงือกเนี่ยเราทำให้เรามีความรัก รู้สึกรักกับธรรมชาติรู้สึกรักกับนกเงือกรู้สึกรักกับเพื่อนกับมนุษย์ด้วยกันอย่างเงี้ย เราคิดว่าปัญหาต่างๆมันอาจจะ ผ่อนคลายลงมาบ้างก็ได้นะ
เรื่องราวของกลุ่มเยาวชนยังยิ้มแห่งอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสที่ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์นั้น อาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่พวกเขาคาดหวังนะคะ แต่อย่างน้อยกลุ่มยังยิ้มก็เป็นกระบอกเสียงที่ดังพอที่จะประกาศให้คนทั้งประเทศได้รู้ว่า จังหวัดนราธิวาสมีสิ่งดีๆอีกมากมายที่พวกเขาภาคภูมิใจค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข